เสียงแก้วไวน์แตกกลางงานแต่ง ไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุ แต่เพราะแม่สามีตั้งใจทำลายเจ้าสาวต่อหน้าทุกคน ไม่มีใครคาดคิดว่าเจ้าบ่าวจะไม่ห้าม ไม่มีใครรู้ว่าเขาซ่อนความลับอะไรไว้ วินาทีที่ไวน์สีแดงเปื้อนชุดขาว ความจริงที่ถูกปิดมานานก็เริ่มไหลออกมา ทั้งงานเงียบงัน เมื่อเจ้าบ่าวหยิบเอกสารขึ้นมากลางพิธี คำพูดเพียงไม่กี่ประโยคทำให้แม่สามีทรุด และทำให้แขกทั้งงานไม่กล้าหายใจ ถ้าคิดว่านี่คือเรื่องดราม่าธรรมดา คุณคิดผิด เพราะตอนจบของงานแต่งนี้ ไม่มีใครในห้อง และไม่มีคุณคนดูคาดเดาได้แม้แต่วินาทีเดียว ดูให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่า ใครกันแน่คือคนที่ถูกเปิดโปงกลางงานแต่งแชนเดอเลียร์คริสตัลส่องแสงเย็นเฉียบเหนือศีรษะ กลิ่นดอกลิลลี่ขาวลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นแชมเปญ ฉันยืนอยู่กลางพรมสีงาช้าง มือสั่นเล็กน้อยใต้ผ้าลูกไม้ เสียงช้อนกระทบแก้วดังใส สายตาหลายร้อยคู่หันมาพร้อมกัน แม่สามีลุกขึ้น รอยยิ้มบางเฉียบกรีดอากาศ แก้วไวน์แดงเอียง ของเหลวสีเลือดพุ่งใส่หน้าอกฉัน ความเย็นชื้นแผ่ซ่าน ผ้าขาวดูดซับสีแดงอย่างโหดร้าย เสียงอุทานดังพรึบ หัวใจฉันกระแทกซี่โครง กลิ่นไวน์ฉุนขึ้นจมูก รสขมฝาดเหมือนค้างอยู่บนลิ้น ความเงียบกดทับหู ฉันได้ยินลมหายใจของตัวเอง แม่สามียืนนิ่ง แววตาแข็งกร้าวไม่ไหวติ่ง เจ้าบ่าวก้าวออกมาข้างหน้า รองเท้าหนังกระทบพื้นหินอ่อนดังชัด เขาไม่มองฉัน เขามองแม่ของเขา มือเขาหยิบไมโครโฟน เสียงหายใจผ่านลำคอชัดเจน ไฟเวทีส่องหน้าเขาขาวซีด เหงื่อเม็ดหนึ่งไหลจากขมับ แขกทั้งงานหยุดขยับ แก้วในมือหลายคนสั่น เจ้าบ่าวเอ่ยคำแรก น้ำเสียงหนักแน่นผิดกับสีหน้า เขาวางไมโครโฟนลงบนโต๊ะพิธี แล้วหันไปเปิดกระเป๋าเอกสารสีดำ เอกสารปึกหนาถูกวางกลางเวที ตราประทับสีแดงเด่นชัด แม่สามีชะงัก ริมฝีปากสั่นไหว เจ้าบ่าวยกกระดาษขึ้น เสียงกระดาษเสียดสีกันกรีดความเงียบ ชื่อของฉันปรากฏตัวใหญ่ ตามด้วยวันที่และลายเซ็น เสียงกระซิบไหลทั่วห้อง อุณหภูมิราวกับลดลง ฉันสัมผัสได้ถึงผ้าเปียกแนบผิว ความเย็นเริ่มกลายเป็นแสบร้อน เจ้าบ่าวเงยหน้า สบตาฉันเป็นครั้งแรก แววตานั้นไม่ใช่ความสงสาร ไม่ใช่ความโกรธ เป็นความแน่วแน่ที่ทำให้ลมหายใจฉันติดขัด เขาหันกลับไปหาแม่ของเขา ยกเอกสารขึ้นสูง เสียงเขาดังก้อง สะท้อนผนังห้องจัดเลี้ยง แม่สามีถอยหนึ่งก้าว ส้นรองเท้าขูดพื้นดังแหลม แขกแถวหน้าเริ่มลุก เก้าอี้เสียดสีกันเป็นระลอก เจ้าบ่าวก้าวเข้าใกล้เวทีพิธี มืออีกข้างกำแน่น ไฟแฟลชวาบขึ้น เงาทอดยาวบนผนังสีครีม ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักของสายตาทุกคู่ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เจ้าบ่าวหันมาหาฉันอีกครั้ง ริมฝีปากเขาเปิดออกเพื่อกล่าวประโยคถัดไปเสียงในห้องเหมือนถูกดูดหาย ลมหายใจทุกคนหยุดพร้อมกัน เจ้าบ่าวเอ่ยชื่อฉันชัดเจน น้ำเสียงสั่นเล็กน้อยแต่ไม่ถอย มือเขายื่นเอกสารมาให้ กระดาษเย็นเฉียบเมื่อแตะปลายนิ้ว ตัวอักษรดำเรียงแน่น คำว่าสัญญาปรากฏเด่นกลางหน้า ฉันได้กลิ่นหมึกพิมพ์ ผสมกับกลิ่นไวน์ที่ยังไม่จาง แม่สามีส่งเสียงหายใจแรง อกกระเพื่อมราวกับถูกบีบ เจ้าบ่าวหันกลับไปอีกครั้ง แววตาแข็งกร้าวขึ้น เขาอ่านเนื้อหาบางบรรทัด ทุกคำตกใส่พื้นเหมือนหินหนัก เสียงฮือฮาดังต่ำ แขกหลายคนยกมือปิดปาก ฉันรู้สึกถึงเหงื่อไหลตามแผ่นหลัง ชุดเจ้าสาวแนบผิวจนหายใจติดขัด เจ้าบ่าวขยับเข้าใกล้ฉัน ระยะห่างเหลือเพียงลมหายใจ เขากระซิบประโยคหนึ่ง เสียงเบาแต่ชัดในหูฉัน หัวใจฉันกระตุกแรง ภาพความทรงจำแล่นวาบ แม่สามีตะโกนชื่อเขา เสียงแหลมบาดอากาศ เจ้าบ่าวไม่หันกลับ สายตายังคงจับฉันไว้ เขาคอปากกาจากโต๊ะพิธี โลหะเย็นแต่ฝ่ามือ ปากกาถูกยื่นมา ปลายแหลมชี้ไปยังช่องว่าง ไฟในห้องสว่างจ้า ทุกสายตาจ้องมาที่มือฉัน ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ดังจนกลบเสียงรอบข้าง แม่สามีก้าวเข้ามาไกล น้ำหอมแรงจนแสบจมูก มือฉันสั่น ปลายนิ้วเปื้อนหมึกสีดำ เจ้าบ่าววางมือทับมือฉัน แรงกดมั่นคงไม่ลังเล เสียงแฟลชดังรัว เงาของเราซ้อนทับบนผนัง แม่สามีหยุดนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อ ฉันกดปากกาลงบนกระดาษ เส้นแรกลากยาวอย่างเชื่องช้า ความเย็นจากหมึกซึมเข้าสู่ผิว ลมหายใจฉันขาดห้วง เสียงกระซิบแปรเป็นความเงียบ ทั้งงานเหมือนถูกแช่แข็ง เจ้าบ่าวโน้มตัวใกล้ เสียงเขาแผ่วต่ำลงอีก คำพูดนั้นทำให้มือฉันหยุดกลางเส้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา แม่สามีทรุดนั่ง เสียงแก้วแตกดังแหลมใกล้เวที กลิ่นไวน์กระจายอีกครั้ง ผสมกับกลิ่นเหงื่อและความตื่นตระหนก ฉันเงยหน้าขึ้น สบตาแขกทั้งห้อง ความรู้สึกหนักอึ้งกดลงบนอก ลมหายใจเต็มไปด้วยแรงสั่น ปลายปากกายังแตะกระดาษ เส้นลายเซ็นยังไม่สิ้นสุด มือฉันกดลงต่อ เส้นหมึกเคลื่อนช้าแต่มั่นคง เสียงขีดเขียนดังชัด ดังยิ่งกว่าเสียงดนตรีในห้อง ชื่อของฉันเสร็จสมบูรณ์ หมึกสีดำเข้มเหมือนคำสาบาน เจ้าบ่าวถอนหายใจยาว เหมือนแบกบางอย่างมานานแสนนาน เขาดึงเอกสารกลับ พับอย่างเรียบร้อย แม่สามีส่ายหน้าแรง ผมที่จัดอย่างประณีตเริ่มยุ่ง ริมฝีปากเธอสั่น เสียงไม่ออก เจ้าบ่าวหันไปเผชิญหน้า ระยะห่างใกล้จนทุกคนกลั้นหายใจ เขาวางเอกสารลงตรงหน้าเธอ ปลายนิ้วเคาะกระดาษเบาๆ แสงไฟสะท้อนตราประทับ สีแดงดูสดเหมือนแผลใหม่ แม่สามีมองเอกสาร ดวงตาเลื่อนเร็วอย่างหวาดกลัว เสียงในห้องยังเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงแอร์ เจ้าบ่าวเอ่ยประโยคต่อมา น้ำเสียงต่ำและชัด แขกแถวหลังเริ่มขยับ เก้าอี้ครูดพื้นอีกครั้ง ฉันรู้สึกถึงแรงบีบมือ มือเขายังกุมมือฉันไว้ ความอุ่นซึมผ่านฝ่ามือ ตัดกับความเย็นของชุดเปียก แม่สามีเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความตระหนก ลมหายใจเธอขาดช่วง หน้าอกกระเพื่อมแรง เจ้าบ่าวขยับไมโครโฟน เสียงโลหะกระทบดังสะท้อน เขาเอ่ยชื่อเต็มของเธอ ชัดเจนต่อหน้าทุกคน เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที บางคนยกมือถือขึ้น ฉันรู้สึกถึงสายตานับร้อย เหมือนเข็มทิ่มผิว แม่สามีถอยหลังอีกก้าว ส้นรองเท้าสั่น เจ้าบ่าวยืนนิ่ง ไหล่ตั้งตรงไม่หวั่น กลิ่นไวน์เริ่มจาง เหลือเพียงกลิ่นความตึงเครียด ฉันสูดลมหายใจลึก อกขยายอย่างเจ็บแปลบ เจ้าบ่าวบีบมือฉันแน่นขึ้น แรงนั้นเหมือนคำยืนยัน แม่สามีทรุดลงอีกครั้ง ฝ่ามือดอกตัวเอง เสียงกระซิบกลับมา ดังรอบห้องเหมือนคลื่น เจ้าบ่าวหันมาหาฉัน สายตาอ่อนลงเพียงชั่ววินาที ไฟบนเวทีส่องตรงหน้าเรา เงาสองเงาทับซ้อนชัดเจน ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในเขา แต่เท้ายังยืนมั่น เสียงเขาดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนจนสะท้อนผนัง แขกทั้งงานนิ่งฟัง ไม่มีใครกล้าขยับ ลมหายใจฉันช้าลง หัวใจเต้นแรงแต่เป็นจังหวะ เจ้าบ่าวปล่อยมือฉัน ก้าวไปยืนหน้าพิธี ฉันยืนอยู่ท่ามกลางชุดเปื้อนสีแดง รู้สึกถึงสายลมเย็นพัดผ่าน เสียงคำพูดถัดไปเริ่มต้น ทำให้ความเงียบหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม เจ้าบ่าวเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตากวาดมองทั่วห้อง เสียงเขานิ่ง แต่กดทับความรู้สึกทุกคน คำพูดหลุดออกจากริมฝีปาก หนักแน่นเหมือนคำพิพากษา แขกแถวหน้าเบิกตากว้าง บางคนเผลอกลืนน้ำลาย แม่สามีเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาแดงก่ำ มือเธอกำชายกระโปรง เล็บจิกผ้าแน่น เจ้าบ่าวก้าวไปอีกก้าว พื้นหินอ่อนเย็นสะท้อนเสียง เขาชี้ไปที่เอกสาร ปลายนิ้วสั่นเพียงเสี้ยววินาที ไฟเวทีสาดลงบนหน้าแม่สามี เผยสีหน้าที่ทุกคนไม่เคยเห็น เหงื่อผุดบนหน้าผากเธอ น้ำหอมเริ่มจางหาย เสียงกระซิบหยุดลงอีกครั้ง ทั้งห้องกลับสู่ความเงียบ ฉันรู้สึกถึงชีพจรเต้นที่ขมับ เลือดสูบฉีดแรง เจ้าบ่าวกล่าวประโยคถัดมา ช้าลงราวกับจงใจ แม่สามีส่ายหน้า เสียงหายใจเธอแตกพร่า แขกบางคนลุกยืน เก้าอี้ล้มเสียงดัง เจ้าบ่าวไม่หยุด น้ำเสียงยังคงเสถียร เขาเอ่ยถึงอดีต ชื่อสถานที่และวันที่ คำแต่ละคำเหมือนคมมีด กรีดอากาศให้ขาด แม่สามีเบิกตากว้าง ริมฝีปากสั่นจนพูดไม่ออก ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในห้อง เหมือนพื้นกำลังเคลื่อน เสียงแฟลชดังถี่ขึ้น แสงขาววาบไม่หยุด เจ้าบ่าวหยุดพูดชั่วครู่ ปล่อยให้ความเงียบทำงาน แม่สามีทรุดลงกับพื้น เสียงเข่ากระแทกดังชัด เสียงอุทานดังรอบด้าน มือหลายคู่ยกปิดปาก ฉันยืนนิ่ง รู้สึกถึงหยดไวน์แห้งติดผิว เจ้าบ่าวมองลงไป แววตาไม่ไหวเอน เขาเอ่ยชื่อฉันอีกครั้ง เสียงอ่อนลงเล็กน้อย ลมหายใจฉันสะดุด อกแน่นจนเจ็บ เจ้าบ่าวหันกลับมาทางฉัน ก้าวช้าแต่มั่นคง ไฟส่องเงาเขายาวเข้ามาใกล้ เงานั้นคลุมเท้าฉัน เขาหยุดตรงหน้า ระยะห่างเพียงหนึ่งก้าว เสียงเขาดังขึ้นอีก ประโยคถัดไปทำให้ฉันกลั้นหายใจเขาสบตาฉันแน่นิ่ง แววตานั้นเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่อาจหลบหนี เสียงเขาแผ่วต่ำ แต่ชัดเจนจนหัวใจฉันสั่น คำพูดนั้นไหลออกมา ช้าหนักและไม่เปิดทางถอย ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าหายไป ลมหายใจติดค้างในลำคอ เสียงฮือฮาปะทุขึ้น เหมือนคลื่นซัดพร้อมกัน แม่สามีเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก มือเธอสั่น พยายามยันพื้นเพื่อยืน เจ้าบ่าวไม่ละสายตาจากฉัน เหมือนต้องการให้ฉันได้ยินทุกคำ กลิ่นไวน์แห้งผสมกับกลิ่นเหงื่อ อากาศหนักอึ้งจนหายใจยาก แขกบางคนส่ายหน้า บางคนมองฉันด้วยสายตาเปลี่ยนไป ฉันรู้สึกถึงความร้อนวูบขึ้นหน้า แก้มตึงราวกับถูกเผา เจ้าบ่าวขยับเข้ามาใกล้อีกนิด เสียงรองเท้าหยุดตรงปลายชุดฉัน เขากล่าวประโยคถัดมา คำที่ฉันไม่เคยคาดคิด หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ เสียงนั้นดังก้องในหู แม่สามีส่งเสียงสะอื้น เสียงแตกพร่าจนแทบไม่เป็นคำ แขกทั้งงานนิ่งงัน ความเงียบหนักจนเหมือนกดไหล่ทุกคน ฉันกำชายชุดแน่น ผ้าลูกไม้ยับในมือ เจ้าบ่าวยืดตัวตรง เหมือนตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว ไฟเวทีส่องลงมาแรงขึ้น เงาของเราสองคนชัดเจนบนพื้น เขาหันไปมองแขกทั้งห้อง แล้วหันกลับมาหาฉันอีกครั้ง เสียงเขาดังขึ้น ชัดลึกและไม่สั่น คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศทั้งงานเปลี่ยนไป เหมือนอากาศแตกออกเป็นสองส่วน แม่สามีหยุดร้อง ดวงตาเบิกกว้างราวกับสิ้นแรง ฉันยืนตัวแข็ง รับรู้ถึงทุกสายตาที่จับจ้อง หัวใจฉันเต้นช้าลง แต่หนักแน่นขึ้นอย่างประหลาด เจ้าบ่าวก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เปิดพื้นที่ระหว่างเรา เสียงลมหายใจของฉันชัดเจน ดังท่ามกลางความเงียบ คำพูดสุดท้ายของเขาในประโยคนั้น ยังคงลอยค้างในอากาศ ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครกล้าพูด งานแต่งยังดำเนินอยู่ แต่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงดนตรีที่ควรเริ่มขึ้น กลับไม่มีใครกล้ากดปุ่ม พิธีกรยืนนิ่ง ไมโครโฟนสั่นในมือ ฉันรู้สึกถึงความเงียบกัดผิว เหมือนอากาศมีคม เจ้าบ่าวหันไปทางโต๊ะพิธี หยิบแฟ้มอีกเล่มขึ้นมา สีแฟ้มเข้มกว่าก่อน ขอบกระดาษเริ่มยับ แม่สามีเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุด เขาเปิดแฟ้ม เสียงกระดาษดังสะท้อน กลิ่นกระดาษเก่า ผสมกับกลิ่นความลับ เจ้าบ่าวอ่านหัวข้อ น้ำเสียงนิ่งแต่เย็น แขกแถวหน้าเริ่มขยับ บางคนถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นจากพื้น เหมือนความจริงกำลังโผล่ขึ้นมา แม่สามีเอามือปิดปาก ดวงตาสั่นไหวไม่หยุด เจ้าบ่าวหยุดอ่านชั่วครู่ เงยหน้ามองเธอ สายตานั้นไม่มีความปราณี มีเพียงการตัดสิน เขาพลิกหน้าถัดไป ภาพถ่ายร่วงลงบนโต๊ะ เสียงกระดาษกระทบไม้ดังชัด หลายคนหายใจแรง ฉันมองเห็นเงาภาพ หัวใจเต้นกระหน่ำ แม่สามีสั่นเทามากขึ้น หัวไหล่ทรุดลง เจ้าบ่าวชี้ไปที่ภาพ ปลายนิ้วแข็งค้าง เสียงเขาดังขึ้นอีกครั้ง คำอธิบายสั้นแต่เฉียบ แขกบางคนอุทานเบาๆ บางคนหลบสายตา ฉันรู้สึกถึงความเย็นไหลขึ้นสันหลัง เหงื่อซึมที่ต้นคอ แม่สามีพยายามลุก แต่ขาไม่รับน้ำหนัก เจ้าบ่าววางแฟ้มลง เสียงดังเหมือนปิดผนึก ทั้งห้องเหมือนหยุดหมุน เวลาไหลช้าลง ฉันยืนอยู่กลางชุดเปื้อนสีแดง รู้สึกถึงความจริงที่กำลังจะตามมา เจ้าบ่าวหันกลับมาหาฉัน แววตาแน่วแน่ยิ่งกว่าเดิม เขาเปิดปาก เริ่มกล่าวประโยคถัดไปเจ้าบ่าวกล่าวประโยคนั้นจนจบ น้ำเสียงสงบแต่เด็ดขาด เขาวางไมโครโฟนลง เสียงโลหะกระทบดังเบา เขาหันมาหาฉัน สายตาอ่อนลงอย่างที่ฉันไม่เคยเห็น มือเขายื่นมา อบอุ่นและมั่นคง ฉันวางมือที่เปื้อนคราบลงไป ความสั่นค่อยๆคลาย แม่สามีนั่งนิ่ง ไหล่ตกราวกับยอมรับชะตา แขกทั้งห้องเงียบ ก่อนจะเริ่มถอนหายใจพร้อมกัน พิธีกรก้าวออกมา เสียงสั่นแต่พยายามตั้งหลัก แสงไฟอ่อนลง บรรยากาศคลายความตึง เจ้าบ่าวก้าวมายืนข้างฉัน ยืนในตำแหน่งที่ควรเป็น เสียงดนตรีเริ่มบรรเลง ท่วงทำนองช้าและหนักแน่น กลิ่นดอกไม้กลับมาเด่น กลบกลิ่นไวน์ที่หลงเหลือ ฉันสูดลมหายใจลึก อกขยายอย่างเป็นอิสระ เจ้าบ่าวบีบมือฉันเบาๆ เหมือนคำสัญญาเงียบงัน แขกบางคนปรบมือ เสียงปรบมือค่อยๆเพิ่มขึ้น แม่สามีหลับตาลง น้ำตาไหลโดยไม่ปิดบัง ฉันมองไปข้างหน้า พรมสีงาช้างทอดยาว คราบสีแดงยังอยู่ แต่ไม่อาจกลบความขาวได้ทั้งหมด ก้าวแรกของฉันมั่นคง ก้าวต่อไปไม่ลังเล งานแต่งยังคงดำเนิน แต่ความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว และในความเงียบนั้น ฉันรู้ว่าตัวเองไม่ได้ยืนลำพังอีกต่อไป